แล้วเล่นที่ไหนบ้างคะเล่นเพลงฝรั่งอย่างเดียวเลย
ก็เล่นเพลงฝรั่งอย่างเดียว ครับ
ที่เขาไปเล่นกันตามโรงแรมอินทราอะไรอย่างนั้นใช่ป่ะ
เอ่อ ยังไม่ใช่ครับ
ตอนนั้นมัน เหรอฮะ
สมัยนั้นน่ะมันจะมีแบบว่า เขาจะมีจัดงานตามตามบ้านคน
อ๋อ
ครับ จัดงานตามบ้านคนแล้วก็แล้วก็เหมือนกับบ้าน บ้านบ้านไหนมีพื้นที่หน่อยเนี่ยเขาก็จะจะมีงานแล้วก็ทำเวทีเอาเครื่องมาตั้งอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้ววงเพื่อนๆอะไรก็มากัน
อ๋อ แล้ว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 เขาจะแล้วเขามารู้จักแมคอินทอชได้ไงฮะเขามาจ้างกันได้ไงฮะ
ก็เหมือนกับว่าก็รู้จัก จากพวกเพื่อนเยอะก็บอกต่อๆกันไปนะครับ
อ๋อว่าวงนี้เล่นได้อย่างนี้
ครับ
แล้วไปซ้อมกันที่ไหนอะคะ
แล้วก็มี ซ้อมเนี่ยตอนนั้น ที่บ้านที่บ้านเพื่อนในวงเนี่ยเขามี มีเครื่องดนตรีแล้วก็อยู่ที่บ้านเลย
อ๋อ
ก็เลยเป็นเป็นเป็นสิ่งดีสิ่งหนึ่งที่ไม่ต้องไปเช่าห้องซ้อมดนตรี
อ๋อก็เรียกได้ว่าเป็นวงที่แบบจะใช้คำว่าอะไรเป็นวงไฮโซนิดนึงป่ะ
ครับ ก็
ใช่ไหมพี่เป็นลูกคนมีสตังค์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่อนข้างค่อนข้าง ใช่ใช่ค่อนข้าง
อ่าก็เลยเหมือนกับว่า เอ่อมีที่มีที่ซ้อมมี
มีที่ซ้อมสะดวก ครับ
มีดนเครื่องดนตรีดีๆเล่น
ครับ
อ๋อค่ะอ่ะแล้วไงครับได้ได้ได้ไปเล่นตามบ้านต่าง
ก็ ครับหรือว่าบางทีก็ไป อย่าง บางทีเขาเช่าเรือสมัยก่อนมีเรือไอ้ Oriental Queen นะครับ
ๆอ๋อเหรอฮะ
ครับเขาจะเช่าจัดงานกันครับ
อ๋อเล่นเล่นขนาดนั้นแล้วเหรอฮะ อ๋อแสดงว่าต้องซ้อมกันเยอะพอสมควรสิฮะ
ซ้อมเยอะครับซ้อมเยอะ
อืม แล้วเวลาเรียนมีไหมฮะ น้อยลงไปทุกทีทุกที
แล้ว เรียนก็น้อยลงไปเรื่อยๆ <laughs> ใช่เลยครับ
เออใช่เลยใช่ไหมคะเล่นอุ้ยอย่างนี้ต้องบอกว่าโอ้โหชายชายหนุ่มล้วนไม่ไม่มีผู้หญิงเลยใช่ไหมในวง
ครับไม่มี
ชายหนุ่มล้วนเลยแปดคนไปที่ไหนเริ่มมีสาวๆรู้จักหรือยังคะ
ครับ ก็ก็สมัยก่อนก็มีกันแบบว่า เหมือนก็รู้จักกันในงานเนี่ยพอ
อ๋อ
พองานเลิกก็ ต่างคนต่างไป
อืมแล้วแล้วมีมีแบบว่ามีมีวงคู่แข่งไหมคะช่วงนั้น
ไม่
วงที่เหมือนกับว่าระดับเดียวกันนะตอนนั้นมีมีวงอะไรบ้าง
ไม่มีครับ อ๋อมันก็มีเยอะนะครับแต่ว่าก็ก็จำชื่อกันไม่ได้อะครับ
เหรอคะ แต่ก็มีที่ที่เป็นนักดนตรีมืออาชีพกันเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็มีมีอยู่นะครับ
ใช่ไหมเพราะอย่างเคยเคยคุยกับอย่างพวกชมพูปิงฟุตตี้ที่เขาก็จะมีวงฟุตตี้ของเขาก็ไปเล่นตามที่ต่างๆเหมือนกัน
ครับครับ ครับ ครับ
น่าจะอยู่ในยุคที่ใกล้ๆกันไหมคะ
ใกล้ๆกันใกล้ๆกันฟรุตตี้นี่เขาจะเป็นวงรุ่นน้องผม
ใกล้ๆกันใช่ไหมคะ อืมอ่าอะไรนะ Royal Sprite พี เอ็มไฟว์
อันนั้นอันนั้นวงรุ่นน้าครับ
ตอนนั้น อ๋อเหรอฮะอ๋อเหรออ๋อมาก่อนอันนั้นมาก่อน
<laughs> อันนั้นวงวงรุ่นน้าผมครับ
เหรอคะมามาก่อนเหรอคะ
ครับ ครับ
อ๋อเอางั้นงั้นฟรุตตี้น่าจะใกล้ๆกันใช่ไหมคะตอนนั้นมีฟรุตตี้มีพวกสิบแปดกันหลัดมีอะไรอะไรอย่างนั้นนะตอนนั้น
ครับ อ่าพวกนั้นรุ่นรุ่นน้องแล้วรุ่นน้องผม
อ่า รุ่นรุ่น
ดี
คือแสดงว่าแมคอินทอชนี่อยู่ด้วยกันกี่ปีคะถึงมีคนเห็นแววแล้วแบบเหมือนกับ มามามาเสนอให้ทำผลงาน
ก็ ก็ไม่นานนะครับคือเล่นกันมาสักสัก
รวม
สองปีได้เนี่ยแล้วก็ แล้วก็เหมียวเข้าไปเจอพี่เสกสรรผู้ประดิษฐ์ผู้ประดิษฐ์
อ๋อที่ทำโลกดนตรีอ่า
ใช่ครับ แล้วแกก็ แกก็ เออแกก็เอาวงเนี่ย เหมือนกับเอาไปเล่นที่แดนเนรมิตบ้าง แล้วก็ไปเล่นกับตอนนั้นไปเล่นกับพี่หมวกศักรินทร์บุญยฤทธิ์
อ๋อ
ไปเล่นเพลงเอลวิสให้แก
ตอนนั้น อะไรเขาเรียกอะไรนะสามอ่าเขาเรียกอะไรนะ พี่พี่หมวกสามคือสามศักดิ์สามศักดิ์ใช่ไหมฮะ
เออไม่ไม่รู้เหมือนกันผม
สามศักดิ์ใช่ใช่ใช่ สามศักดิ์ธนงศักดิ์สักกลินอะไรนะสามศักดิ์อ๋อก็ไปเล่นด้วยกัน
อ๋อ ครับครับแต่ตอนผมไปเล่นเนี่ยพี่หมวกไปคนเดียวไปร้องเอลวิส
อืม อ๋อฮะฮะ
นะครับเราเล่นนั่นแหละ
อ๋อแล้วก็เล่น backup ให้
นั่นแหละผมก็ได้เรียนรู้เพลงเอลวิสจาก จากพี่ศักรินทร์บุญยฤทธิ์นะครับ
อ๋อ เพราะแสดงว่าแมคอินทอชก็เป็นคล้ายๆกับเอ่อเปิดเปิดวงให้กับวงอาชีพแล้ว
ครับครับ
ใช่ไหมคะพอจำได้ไหมคะว่าเราเป็นวงเปิดให้ใครบ้างอะ
ครับ